วัสดีครับพี่น้องบ้านเฮานะครับมื้อนี้ก็มาพอกันอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้มา ไถมันนะครับ มาขุดมันเนาะ แล้วก็มาพอห้างมิ้มครับนี่ หลายหลายห้างอยู่แต่ว่าห้างนี้เพิ่นว่ามันขวางตะเวนนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาโชว์นะจักหน่อย ว่าสิเอาจังไหนเนาะนะครับ สำหรับพี่น้องบ้านเฮานะครับ อันนี้ก็เป็นผึ้งมิ้มนะครับมิ้มนี่ครับ พี่น้องบ้านเฮา ห้างกับบ่ใหญ่บ่น้อย นะครับ ขวางตะเวนนี่เขาว่าให้แม่นบ่ครับ
โอ้ยเจอแล้วผู้คนเอาคนไรเป็น ต่อต้นเมย์พุ่น
<laughs>
ไปล่ะเขาโลกอยู่นั่นเดี๋ยวสิขายเดี๋ยวมันเอาของเขาเอง
นี่
มือบ่ได้มันบ่ให้ใครว่า มันเหนียวว่า
เบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้องเบิ่งกับบ่เป็นตาหายได้ครับนี่
โอ้ยเดี๋ยวไปไก่แล้วมันแตก
นั่น
เจ้าคือเฮ็ดไก่ค่ะแท้
บ่เป็นตาหายอิหยังล่ะ
ไก่ ใส่แว่นตาเนาะ
มันบ่เห็นตาผม <laughs> ตอนนี้ เว้นว่างไว้ครับนี่
หัวควันนะเสา
เว้นว่างไว้แล้วนะครับ
เออเวียนผ่านไปแล้ว
ห้างขวางตะวันเนี่ยจังหน่อยเอาถ่ายให้ผมเนี่ย
ฮะ
เจ้าถือกล่องซื่อๆเอามามีด
เฮ้ยถือบ่
เจ้า แล่นน้ำก้นข่อยเด้อ
เรื่องเจ้านั่นเจ้าหนึ่งเจ้าคือก็ข่อย
จะใส่แว่นตาอยู่ดอก
บูเจ้าใส่แว่นตาอีดอก พ่อใหญ่สเตฟานเจ้ามามา อุ้ย มาน้องสเตฟานข่อยใจพวกกันร้อย
โอ้ยเนาะ แต่ละคนก็ได้
ข่อยสั้นแล้วนี่
สั้นแล้ว เดี๋ยวผมหาอัน ตั้งไว้น้ำมูนี่ก็ได้ดอก
บ่นี่เลยนี่เพิ่นตั้งให้เตามาเตา
มาแล้ววะ
พาเขาไปไสบัดโอ้มันเจ้า คือบ่ใส่อันนั้น
ได้หรอ เล่นไปหาผุ่นบ่เล่นไปหากล่องเนาะ
แดนไปไหนกระเด็น บ่แดนมาทาง
ว่าอย่ามาหากล่องเถอะ
ได้บ่ครับ
ฟังกระแลนนี้ต่อเลย
ครับเด้อพี่น้อง จอดอยู่เว้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง ข้างหมดง่ายเลยนะครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ใครในแต่วันบินบ่ทันว่าหันนี่ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับมือกล้องเฮา นี่ครับพี่น้องได้มาแล้ว น้ำหวานเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวไปไว้ก่อน โอ้ยเมื่อยคัก แล่นหนีมันครับ มาแสบน้ำกันเด้อบ้านนี้มือเลี้ยงหมดแล้วครับ จำน้ำหวานแสบๆ เป็นมิ้มจากธรรมชาตินะครับเป็นผึ้งมิ้มนะครับ เดี๋ยวค่อยสิ ซิมให้เบิ่งว่ามันสิแซ่บหวานส่ำใดเนาะนะครับ ก็เกือบถืกตอดคือกันมาหันนี้นะครับดีนะแต่แลนท่านเนาะนะครับ สำหรับห้างนี่ขวางตะวันเพิ่นว่าห้างขวางตะเวนมันหายแน่จักหน่อยนะครับเอายากแน่จักหน่อย นะครับสำหรับผู้ใดที่เคยเอามิ้มก็จะ พอรู้จักกันดีนะครับว่ามันหายส่ำใดเนาะ นะครับสำหรับห้างนี่ก็ใหญ่เติบนะครับเติบหนึ่งอยู่ นะครับเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันนะครับ เดี๋ยวมาซิมให้เบิ่งนะครับเนาะโอเค เศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องเมื่อยหลาย <laughs> พออีกข้างหนึ่งครับพี่น้อง เอาละบ่ เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งเรียบร้อยครับข้างนี้ข้างใหญ่อยู่ โอ้นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย
แต่ว่า มาบ่ท่านเพิ่น
กินเมียมเด้อกินเมียม
ไอ้
น้ำเสีย
น้ำเสีย
น้ำมันเสีย
เหลือซ้ำนี่
น้ำก็ลักนี้บ่ได้
น้ำเข้าอีเบิด
แซ่บคือเก่า
ครับผู้กอง
หัวมัน
กินไม่ได้แซ่บนะ
นะครับ
เราถ่ายเอ็มบีของเรา
<laughs>
ได้แผลหนึ่ง
ตอนหัว แม่มันฝึงขึ้น
มันมาก
ฝึงกำผา
มาก
แน่รถเจ้าแก่ไผสิขี่คือได้กัน
เอาอีกกันเล็กหน่อยครับ
ฮะ
จ่อยเนาะ
แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง
บักจ้อยบักอ้ำบักแป้ง
โอเคครับอย่าลืมกด ถูกใจกด Subscribe กดติดตามให้นะเมย์นะครับ
รถไถมัน
ขอบคุณหลายๆครับ
ฮะ